โอเค พร้อมนะ
เค
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ที่ไหนนะเจ
คาสิโนลับล้างที่มีคนหายตัวไปแล้วก็แล้วก็พวกเราจะมาสำรวจกัน
ไลฟ์เนี้ยเราอาจจะเงียบๆกันหน่อย แต่ทุกคนจะได้เห็นแน่นอนว่าทำไมพวกเราถึงมาสำรวจที่นี่กัน น่าตื่นเต้นดีใช่ไหมหวังว่าจะไม่เจออะไรที่แบบสยองซะจนไลฟ์ปิวนะ
เบลล่ามาดูนี่เร็ว
ทุกคนดูนี่สิ มีตู้สล็อตลึกลับด้วย เจ นายหาเหรียญมาเร็ว พวกเรายังไม่เจออะไรเลย เริ่มน่าเบื่อแล้วนะ
มันก็จริง ไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยเนาะ
มีคนบอกว่ามีประตูอยู่ ไหนล่ะประตู
นั่นประตูเหรอ
ประตู
ประตู
แหม แค่เนี้ยเธอเป็นโมโห เจ ไปห้องอื่นกันเถอะ นี่ต้องการอะไรกันแน่ยะ
พวกคุณต้องเล่นเพื่อที่จะผ่านมันไปเนี่ย สวัสดีผมชื่อโจอี้ ผมเป็นแกมโบ โอเค เหมือนว่าพวกคุณจะเพิ่งมาใหม่ แกมโบคือพวกคนที่
เสียงใหญ่จัง
นายนี่โคตรไร้มารยาท
<coughs> พวกเราเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แล้วมาติดอยู่ที่นี่ ทางเดียวในการออกจากที่นี่ก็คือการเล่นพนันในห้องต่างๆ เพื่อเก็บเหรียญและผ่านด่าน แต่ถ้าคุณหมดตัวคุณจะกลายเป็นแกมโบเหมือนผม ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไม ส่วนมากพวกเราจะเสียสติและความทรงจำและจมอยู่กับการพนันในโลกนี้ แต่ผมยังมีสติอยู่ และเฝ้ารอวันที่จะออกไป
นายจะออกไปกับพวกเราด้วยเหรอ
ถ้าพวกคุณไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอยู่ละ ได้เวลาผจญภัยของเจกับเบลล่า แล้วก็เพื่อนตัวน้อยที่ฉันจำชื่อไม่ได้
แย่ละ รีบหมุนเลยก่อนที่มันจะจัดการคุณ
คุณได้ผ่านด่านแรก
ง่ายกว่าที่คิดดีนะ
เอาล่ะ แล้วทำยังไงต่อ
ผมน่าจะพอจำทางไปได้อยู่นะ เอางี้ ตามผมมา
ดูสิทุกคน พวกเราได้เหรียญมาเยอะซะจนแบบถ้าได้กลับโลกจริงอะคือใช้ไม่หมดแน่เลย
เล่นง่ายได้เยอะแบบนี้ ทำไมนายถึงยังกลับไปไม่ได้ล่ะ
ผมคิดว่าพวกคุณคงแค่โชคดีเท่านั้นแหละ
ยินดีด้วย คุณมาถึงด่านสุดท้ายแล้ว คุณจะได้หมุนฟรีเพียงรอบเดียวเท่านั้น และรอบนี้จะเป็นการตัดสินว่า พวกคุณจะได้กลับออกไปพร้อมกับเงินทั้งหมดที่ได้มา หรือจะต้องติดอยู่ในที่แห่งนี้ และจะต้องเผชิญกับสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง
เจ อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เออไม่ได้
แล้วมีโอกาสแค่ครั้งเดียวด้วยใช่ปะ
ครั้งเดียวใช่ครั้งเดียว
เจ พวกเราโดนหลอก
พวกเราใช้โชคหมดแล้วอะ
อันนี้ผมไม่รู้แล้วนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ โอเค ผมรู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ นี่
แย่แล้วเหรียญเราหมด ไปทำโทรศัพท์ตกอะ
ขอบคุณที่เก็บให้
ได้เครื่องนี้มาเท่าไหร่อะ
ถามทำไมอ่ะ
ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ โอเคทุกคนผมเจอยู่เป็นคนเนี่ยห้าพันเลยเหรอมาทำอะไรกันเนี่ยโอเคเข้าเรื่องดีกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีและขอให้โชคดีจบแล้วแค่นี้นะบาย
นี่โยนทำไมเนี่ย
อย่าล่อ
ไอ เอามาจากไหนเนี่ย
มันเลิกสนใจไปแล้ว
อ้าวงั้นก็แปลว่าฉันต้องเสียมือถือไปเปล่าๆวะดิ
เดี๋ยวผมไปล่อมันให้เอง
เดี๋ยวสิโรเบิร์ต
ผมชื่อโจอี้
โอเคพร้อมนะ
เดี๋ยวสิ นายแน่ใจเหรอว่าวิธีนี้มันถูกแล้วนะ
อืมอ๋อฉันนึกออกแล้วทางเดียวที่หลุดพ้นจากเรื่องนี้คือการเลิกเล่นพนันสินะ
ใช่แล้ว นี่ไอ้ตู้ผี เรายอมแพ้แล้ว
ใช่ยอมแพ้ยอมแพ้เราเอาแต่นึกถึงการชนะและเงินจนลืมไปว่าการหยุดเล่นนั่นเป็นทางเดียวที่ออกไปได้ แบบว่า ลองนึกถึงชีวิตจริงดูสิพวกที่ชนะการพนันได้เงินมากมายแต่มันทำให้พวกเขาไม่อยากหยุดเล่นจนสูญเสียทุกอย่างไปยกเว้นว่าถ้าพวกเขาคิดจะเลิกการสูญเสียนั้นจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะพวกเราพูดถูกไหม
งั้นเรากลับได้ยัง
มันพูดได้เบลล่ามันพูดได้
มันกินโจอี้เข้าไปเจ